จังหวัดกระบี่ครับได้มีการจัดพิธีบรรพชาอุปสมบท 99 รูปถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาณวัดมหาธาตุวชิระมงคลครับ ที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่พระเทพวชิรากรรองเจ้าคณะภาค 17 เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวชิระมงคลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบรรพชาอุปสมบท 99 รูปถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันโดยมีข้าราชการฝ่ายตุลาการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดหน่วยงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกระบี่เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะพระภิกษุสงฆ์ในโครงการทุกรูปค่ะจะมีการศึกษาพระไตรปิฎกเพื่อเป็นการดำรงชีวิตพระพุทธศาสนาแนวทางการปฏิบัติสมาธิเจริญจิตตภาวนาและร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาณวัดมหาธาตุวชิระมงคลเป็นระยะเวลา 15 วันและมีพิธีลาสิกขาในวันที่ 28 มกราคม 2566 สำหรับประชาชนผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะสามารถที่จะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารและน้ำปานะได้ทุกวันค่ะ มูลนิธิ